เฮ้ ดูสิครับ ยังไม่นอนนะครับยังไม่นอนแม่มาลัยทองก็ยังกินอยู่นะครับ ยังไม่นอนวันนี้เรามาส่งน้องสงกรานต์นอนนะครับ โอ้ คุณตาไปธุระมาครับ เพิ่งมาถึง กินข้าวเสร็จ เราเห็นน้องสงกรานต์ยังไม่นอนนะครับแล้วก็มา กล่อมให้นอนครับอ่านอนนอนนอนเลย นอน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  สวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับ วันนี้เรามาดู น้องสงกรานต์กันนะครับ ส่งให้น้องสงกรานต์ได้นอนนะครับไม่นอนนะครับ มาพี่พี่มาพี่ ลูกบนนอนไหม สวัสดี คุณตาแม่มาลัยทองน้องสงกรานต์สวัสดีครับอ่า มาเนี่ยมาเนี่ยเร็วเลย ครับ ฝากใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยท้อ โลกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายเลยท้อ นับวันยิ่งจนเธอหนอ ขอวอนหลวงพ่อช่วยที อำเภอ ได้ เปิดไฟผิด ไฟตอนนั้นเปิดเราเปิดไฟแดงนี่ก่อน อำเภอภาชี อยุธยา มุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์มาเคี้ยวอะไรครับ สานต่องานเต็มที่ อยู่กันร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะโจรขึ้นคอ สมเด็จพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความโจร วอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตา ลูกรวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ มาวัดตะโกแผ่บุญนานๆสิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน สุขฝันวอนพ่อให้ช่วย อยู่ <coughs> บาปที่ใครทำเจ็บ ทนให้พ้นความซวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง โอ้โหไม่นอนนะครับ ดูดิครับไม่นอนเลยวันนี้ เข้าสามทุ่มไหนบ้างเนี่ยเคยกินนะครับเคยอยู่ เคยกินเคยอยู่แล้วไม่นอน เคยนอนเวลาไหนเนาะนี่เนาะ โอ้ยทำอะไร ทำอะไรครับ ครับคืนนี้จะขึ้น จะขี่คอแม่มาลัยทอง <laughs> วันนี้จะขี่คอแม่มาลัยทองหรือเปล่าโอ้ทำไมเขาไม่ขึ้นเนาะ อืม แม่จ๋านอน น้องอ้วนหน่อยด้วยเอ้าทำไมไม่ขึ้นเนาะ โทรศัพท์เป็นอะไรเนาะทำไมแม่นี่ไม่ขึ้นเลย อยู่ใกล้ๆทำโอ้โอ้โอ้นอนแล้วครับโอ้นอนแล้วโอ้ นอนแล้วครับนี่เวลาจะนอนนอนดื้อๆเลยนะครับนี่ บทที่จะนอนนะครับบทที่จะนอน โอ้ย อยากให้คุณตาอยู่ใกล้ๆนะครับดูดิครับนี่แม่คุณตามอยู่ใกล้ๆนะครับนอนเลยนะครับ ติดตามากนะครับติดตามากเลยนะครับนี่ นอนละบ่ละ เอาซ้ำนั่นนะเพลง เอ๊ะไม่มาอะไรท่อง นะเอาซ้ำนั่นเลยนะ โอ้ยแบตกับเมิดครับนี่ น้องสงกรานต์ สามทุ่มครึ่งแล้วนอนได้แล้วโอ้ยนะครับนี่ มาเลยครับเนี่ยโอ้ยเมื่อกี้ตากำลังอาบน้ำเสร็จ ไปนั่งอยู่นู้นนะครับ ทำเก็บของเก็บอะไร อาบน้ำเสร็จกินข้าวเอ้าทำไมไม่นอน แล้วเปิดไฟนะครับเมื่อกี้นึกว่าจะนอนไม่นอนนะครับ เห็นตามมาอยู่ร้องเพลงสองร้องเพลงเพลงเดียวนอนเลย <laughs> ดูสิครับร้องเพลงนอนนอนเลยครับนี่เพลงเดียวแท้ๆเลย พี่มินตัวเท่าสงกรานต์ ช่วงนอนเอ๊ะทำไมโทรศัพท์เป็นอะไรเนาะ โอ้ยเนาะโทรศัพท์ก็โทรศัพท์ เวลาอ่านไม่ทันเรา พี่มิ่งตัวเท่า สงกรานต์ชอบนอน ใต้ท้องแม่ครับใช่ครับใช่ แต่สงกรานต์นะครับ <coughs> ไม่นอนนะครับอยู่กับตา จบในเพลงเดียวเสียงสงกรานต์วันนี้ <laughs> สงสัยจะง่วงจัดนะครับ สงสัยง่วงจัดอยากให้ตามมานะครับอยากให้ตามมากล่อม พอได้เพลงเดียวครับ นอนตุ๋ยเลยไหม โอ้ยบักละ คือคักแท้ รอคุณตานะครับน้องสงกรานต์เนี่ยครับ รอคุณตามาหา มากล่อมให้นอน อือหือ อือหือ จะไปไสได้ครับแม่แม่เนี่ยเบิ่งแล้ว จะไปไสได้ฝันดีจ้าน้องสงกรานต์ฝันดีเด้อสงกรานต์ ครับฝันดีคือกันครับให้คุณแม่ฝันดีคือกันครับ นอนหลับฝันดีนะครับ นอนนอนหลับได้เงินหมื่นนะครับนอนตื่นได้เงินแสนครับผม เก่งมากเลย อ้วนใหญ่ ไอ้ไหมไทยโอ้ไอ้ไหมไทยสงกรานต์ <laughs> เอฟ ซี เจ้าเด้อ <laughs> นี่ครับ วันนี้เมื่อกี้ถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าไม่นอนผมก็จะร้องเสียงแคนจากแมนชั่นนะครับนะกำลังจะอ้าปากเอ้านอนซะแล้ว <laughs> กำลังเล่นโทรศัพท์ดูโทรศัพท์มัน ดีดคอมเมนต์ไม่ได้นะครับคุณแม่ เวลาคุณแม่ เว้นมาปุ๊บคุณตาจะ ให้ เอาตัวหนังสือขึ้นนะมันไม่ค่มันไม่ขึ้นนะครับหนังสือ ผมใช้โทรศัพท์นี่ได้เสียแล้วรู้แล้ว ดูคุณตาทำไม่เป็นเนาะคุณตาก็ เวลาไลฟ์คุณตาก็ทำเรื่อยนะทำไมมันขึ้นแต่วันนี้มันไม่ขึ้นเลยครับ ทำงี้ก็ไม่ขึ้นครับ โอ้ยคุณตาก็ทำโทรศัพท์ไม่เป็นด้วย กำลังจะอ้าปากอ้าวกำลังมนเคนไอเสียงแคนจากแมนชั่นนอนซะแล้วโอ้เก่งมากเลย เอ้ยเนาะแม่แม่ก็จะ นอน เห็นไหมครับอ่านไม่ทันเลยครับคุณแม่ครับ อ่านไม่ทันเลย จะดึงตัวเลขขึ้นมาอ่านก็ไม่ได้นะครับ นอนจ้าบายบายจ้าคุณตาน้องสงกรานต์ครับบายบายครับ นี่ครับบายบายนะครับบายบาย โชคดีนะครับนอนหลับฝันดีนะครับ คุณกินข้าวกัน นอนเยอะๆ กินเยอะๆ โตเร็วๆ นะ แม่นบ่น้อ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ พู้น แม่มาลัยทอง เจ้านี่ มันพ่อหุดรุด พ่อเศร้าห้องได้แล้ว พอซะ บ่มีหยังให้เจ้ากินดอก ยกหูแล้ว ข่อยมาเบิ่งหลานข่อยเห็นบ่นี่ เบิ่งคนโง่ง่ายรอตาอยู่ จบเพลงเดียวนอนเลยไหม เว้ย ว่าจะขึ้นอีกเพลงหนึ่ง ว่าจะเอาเสียงแคนจากแมนชั่น นอนก่อนใช่ไหม ถิ่มตัวนอนเลยไหม เว้ย นอนอเสียงดัง แม่มาลัยเสียงดังจริงจริงๆจ้า กำลังจะนอน อ๋อ ขอบคุณครับ โอ้ย หนังสือ เว้ย เว้ย คือเว้ากันบ่รู้เรื่องนี่ฮะ เจ้านี่ เออ เนาะ เนี่ยครับ เบิ่งพู้น หญ้าก็เต็ม กินจนพอสิเซาแล้วหวา เบิ่งแล้วเนาะ เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ อ่า ดูน้องน้ำฝนนะครับ น้องกะละมังเขามาสะกิดตาครับนี่ว่าตามาทางนี้หน่อย หนู ให้หนูได้สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว อ่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาสะกิดตานะครับ อยากออกทีวีด้วย อยากออกกล้องด้วยนะครับ <laughs> โอ้ย น้อง น้องกะ น้องกะละมังครับ น้องกะละมังอยากออกสื่อนำครับ โอ้ยเนาะ กะละมัง สวยดีจ้าครับ <laughs> โอ้ย คุณตาบ่ได้ใส่แว่นครับ บางครั้งอาจจะ อัน อันนี้บ่เท่าใดเด้อครับเด้อ ขออภัยหลายๆครับ คุณแม่ครับ คุณน้องกะละมังยังกินอยู่ครับ อยากออกสื่อนำครับ บางหนึ่งก็ได้มาสะกิดตามาตามาทั้งทีแน่ว่าซั่น โอ้ยเนาะ บ่แม่นธรรมดาเด้อคุณแม่นี่ กะละมังเก่งมาก ครับ น้องน่ารัก โอ้ย ทันบ่น้อนี่ เอาขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว